หน่วยนี้เป็นหน่วยที่สี่ ชื่อหน่วยก็คือการออกแบบแบรนด์ <coughs> ในรายวิชาการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัล เราก็จะสู่เรื่องของภาคปฏิบัติบ้างละนะครับ หัวข้อก็มีความหมายของการออกแบบแบรนด์ ข้อคิดในการออกแบบแบรนด์ให้สำเร็จ <coughs> ความหมายของสี ความรู้สึกกับการออกแบบแบรนด์ การสื่อสารแบรนด์ การออกแบบอัตลักษณ์ขององค์กร แล้วก็ภาพแบรนด์หรือเราเรียกที่ว่า brand image มาดูความหมายของการออกแบบแบรนด์ก่อน การออกแบบแบรนด์นี้ก็คือการสร้าง การออกแบบ จำกัดความภาพลักษณ์ของบริษัทเพื่อสื่อสารออกไปสู่สายตาของผู้บริโภค ซึ่ง Branding Marketing เนี่ยในยุคธุรกิจดิจิตอลเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจและถือเป็นสิ่งสำคัญในการออกแบบแบรนด์เพื่อสร้างความแตกต่างของตัวเองให้โดดเด่นออกมาจากสินค้าอื่นๆ รวมถึงคู่แข่งด้วย ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักของการออกแบบแบรนด์ก็เพื่อการสื่อสารให้ลูกค้าเกิดความเข้าใจง่ายๆว่าบริษัทของเราต้องการขายอะไร นะหรือตัวเราเนี่ยต้องการนำเสนออะไร มีความแตกต่างและจุดเด่นอะไรบ้างที่จะดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคได้ ข้อคิดในการออกแบบแบรนด์ให้สำเร็จ หนึ่ง ออกแบบไร้กาลเวลามองได้ไม่เบื่อ ก็คือออกแบบแบรนด์มาตั้งแต่ต้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะนานเท่าไหร่นะตัวอย่างเช่น Apple Benz แล้วก็ Gucci อย่างนี้เป็นต้น สอง ออกแบบให้มีความสอดคล้องกับกิจการ ก็คือจนเป็นแบรนด์เนี่ยหรือสัญลักษณ์ของกิจการไปเลยนะยกตัวอย่างเช่น Apple Benz หรือ Gucci สาม รูปแบบไม่สร้างความสับสนให้กับธุรกิจอื่น ตัวอย่างเช่นของ Lacoste หรือ Crocodile สี่ สามารถอยู่ได้กับหลายรูปแบบพื้นที่และสถานการณ์ ยกตัวอย่างเช่น ของ Apple นะครับ หรือ ของ iPhone นั่นแหละนะครับ ก็จะอยู่ได้ทุกที่ ห้า ใช้สีน้อยและสีเข้มเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ดูตัวอย่างนะใช้สีเดียว นะครับ หรือ สองสีแต่ก็เป็นสีที่ใกล้เคียงกัน นะครับของ Shell ของ McDonald's นะครับตัวนี้ก็ของ Dove หก ออกแบบให้มีความพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป นะครับ ไม่ต้องมีลวดลายหรือสีสันอะไรมากมาย ยกตัวอย่างเช่น เค แอล เอ็ม Cafe Espresso Citibank นี่เป็นต้น เจ็ด ชื่อดี กระชับ อ่านง่าย จำได้ไม่ยากครับเช่นวานี่ นะบัวบุลา หรือตราเจดีนี่เป็นต้น แปด มีคำสั้นๆที่อธิบายตัวตนของแบรนด์ยกตัวอย่างเช่นของ Apple ก็จะมีคำว่า Think Different ต้องคิดถึงข้อแตกต่าง Mercedes Mercedes-Benz ก็จะมีคำว่า the best of nothing ดีที่สุดสำหรับทุกสิ่ง อย่างนี้เป็นต้น เก้า การออกแบบโดยใส่ความเป็นตัวตนอัตลักษณ์ของแบรนด์ลงไปเห็นไหมมีสัญลักษณ์ เช่น ดิโอสยาม นะหรือก็ของจังหวัดพิจิตร นะหรือชุมพรนี้เป็นต้น นี้มาดู สังเกตว่าแต่ละแบรนด์ก็จะมีทั้งตัวอักษรทั้งสี ซึ่งแตกต่างกัน เรามาดูว่าความหมายของสี นะความรู้สึกกับการออกแบบนั้นเป็นอย่างไร มาดูความหมายของแต่ละสีก่อน ความหมายของแต่ละสีเกิดขึ้นจากการตีความและความเข้าใจ หรือความรู้สึกแรกเมื่อมองเห็น ซึ่งตามความรู้และความเข้าใจของแต่ละคนนั้นอาจให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป ความเป็นสากลและความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ต่อสีนั้นมีตัวอย่างในนี้นะครับ <coughs> สีม่วง สีม่วงก็จะหมายถึงความหรูหรา ลึกลับซับซ้อน ยกตัวอย่างเช่น อ ของไทยพาณิชย์ นะที่เห็นเด่นชัด ไทยพาณิชย์ของการบินไทยของ เอ็น บี ที อย่างนี้เป็นต้น ก็คือความหรูหราลึกลับสง่างาม ความรักแบบลุ่มหลง โรแมนติก มีเสน่ห์ร่ำรวยนะนี่คือสัญลักษณ์ของสีม่วง ส่วนสีชมพู ก็หมายถึงความอ่อนโยนบอบบาง หญิงสาวรักแรกพบอ่อนไหว น่าเอ็นดูเอ็นดูน่าทนุถนอม ยกตัวอย่างเช่นธนาคารออมสิน ฟู้ดแพนด้า บา แอล จี นี่เป็นต้น นะ หรือ Baskin Robbins นะครับ ต่อไปสีแดง สีแดงนี่ก็หมายถึงความกล้าหาญมีพลังความรักแบบร้อนแรงอันตรายตื่นเต้น ความเร็วความเป็นผู้นำนะ ก็ยกตัวอย่างเช่นโคโคล่า ซี เอ็น เอ็น Canon นะครับ Toyota Disney Motorola Mitsubishi Puma อย่างนี้เป็นต้น ส่วนสีส้ม สีส้มนี่ก็จะหมายถึงสดชื่น อบอุ่น มองโลกในแง่ดี พลังงานความเป็นเพื่อน ความมั่นใจได้ การผจญภัย ยกตัวอย่างเช่น แฟนต้า นะครับ สดชื่น นะ หรืออันนี้ Firefox เว็บเบราว์เซอร์ Firefox Amazon ธนชาติ Shopee นะ Mastercard ส่วนสีเหลือง สีเหลืองก็จะหมายถึงความคิดสร้างสรรค์ ความสดใส ความสุข ความหวัง เรืองรองยามเช้า นะ ก็ยกตัวอย่างเช่น Burger King Banana นะนี่ของคอมพิวเตอร์ ซี พี Kodak Shell Lipton นี่เป็นต้น ส่วนสีเขียว สีเขียวก็จะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติ เติบโตสดชื่น สุขภาพดีปลอดภัย นะก็ยกตัวอย่างเช่น Starbucks เอ เอส หรือ Betago อันที่เจ็ดความหมายของสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็จะหมายถึงความปลอดภัยมั่นคงสงบ น่าเชื่อถือพึ่งพาได้ราบรื่น ยกตัวอย่างเช่น Ford ดี แท็ก Lactasoy Volvo Nokia หรือปตทหรือ พี ที ที Group S นะเครื่องดื่ม S ส่วนความหมายของสีดำ สีดำก็จะหมายถึงความนิ่งลึก ความเป็นผู้ใหญ่มั่นคงหนักแน่น ความเป็นทางการ ยกตัวอย่างเช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู Chanel Nike นะ iPhone เป็นต้น Bridgestone นะครับ สีเทา สีเทาก็หมายถึงความเป็นกลาง ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเสถียร ความเป็นระเบียบ นะเป็นทางการแข็งแรงทันสมัย ตัวอย่างเช่น Honda อันนี้ของ Wikipedia Apple Mercedes-Benz สีน้ำตาล สีน้ำตาลก็จะสะท้อนถึงธาตุดินก็บ่งบอกถึงความเรียบง่าย ความทนทานและความมั่นคง นะ ยกตัวอย่างเช่นฐานเศรษฐกิจนะ โอท็อป วังขนาย เอ แอนด์ ดับเบิลยู นะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม สีขาว สีขาวก็หมายถึงความบริสุทธิ์ น้ำหนักเบา สว่างอ่อนโยน นุ่มนวล นะแต่สีขาวก็ยังไม่ค่อยมีแบนเนอร์ที่ไหนใช้นะอันนี้ก็คือตัวอย่างที่พอมีบ้างสำหรับสีขาว ที่มาดูการสื่อสารแบรนด์ การสื่อสารแบรนด์นั้นไม่ใช่เฉพาะเป็นโลโก้หรือสัญลักษณ์อย่างเดียว หรือ ตัวสินค้าอย่างเดียว แม้แต่พนักงานนะครับ หรือ สีที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์นะอย่าง ของ Eco Car ก็จะสื่อของสีเขียว ก็จะมีวิวเป็นสีเขียว พนักงานก็ใส่เสื้อสีเขียวอย่างนี้เป็นต้น การออกแบบอัตลักษณ์ขององค์กร นะก็การออกแบบอัตลักษณ์ของขององค์กรนี่ก็หมายถึง <coughs> การออกแบบอัตลักษณ์ขององค์กรคือหรือแบรนด์สินค้าเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ออกแบบมาเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมาย ทางธุรกิจหรือกลุ่มเป้าหมายทางธุรกิจเป็นภาพลักษณ์ความคิดและรูปแบบของแบรนด์ ที่สื่อถึงผู้บริโภค ซึ่งทำให้ลูกค้าจดจำและสร้างความโดดเด่นในการแข่งขัน ซึ่งในการออกแบบอัตลักษณ์ขององค์กร หรือเราเรียกว่า corporate identity ก็คือจะมีองค์ประกอบอยู่สามประการก็คือ หนึ่ง เครื่องหมาย หรือสัญลักษณ์โลโก้ก็คือเครื่องหมายเนี่ย ได้แก่สินค้าและบริษัทเป็นเครื่องสะท้อนภาพลักษณ์ในทางการตลาดของธุรกิจผ่านทางรูปร่าง ตัวอักษรสีหรือรูปภาพนี่คือตัวอย่าง รูปแบบของตัวอักษร ฟอนต์ ก็ส่วนใหญ่รูปแบบฟอนต์ที่นำมาใช้กับแบรนด์ควรจะมีไม่เกิน สองถึงสาม รูปแบบ และกำหนดให้ชัดเจนว่ารูปแบบตัวอักษรแต่ละแบบแต่ละขนาดนั้นใช้กับตัวอักษรประเภทไหน เพื่อให้ลูกค้าจดจำได้ง่ายนะครับ การนี้ก็คือตัวอย่างการใช้ฟอนต์ของแบรนด์ต่างๆ สี สีเป็นองค์ประกอบสำคัญหนึ่ง ที่ช่วยให้ลูกค้าสามารถจดจำตราสินค้าได้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน สามถึงสี่ สีก็จะไม่เกินนั้น อย่างนี้ยกตัวอย่างของไทยพาณิชย์ นี้มาดูความรู้สึกนึกนึกคิดของแบรนด์ ความรู้สึกนึกคิดของแบรนด์ หรือเราเรียกว่า brand feeling นะครับ ก็จะเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกและสื่อสารทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายไอคอน กราฟิก ที่แสดงตัวตนบางอย่างของแบรนด์เนี่ยสู่สู่มุมมองของผู้บริโภค ซึ่งคงได้ยินคำคมที่ว่าหนึ่งภาพแต่ล้านความรู้สึก นี่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแฟชั่น อันนี้ ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง แล้วก็มาเรื่องของ อันนี้รถตัวอย่างรถ ของ Mercedes-Benz ครับ อันนี้ก็ของ Challenger ของ Dodge อันนี้ก็ของ Mercedes-Benz นะครับ อันนี้ ของ Dodge Challenger อันนี้ก็เรื่องก็เรื่องของ GoPro ก็คือเป็นแบรนด์ ที่จำหน่ายกล้องแนวกิจกรรมผจญภัยนะครับ คือถ่ายภาพส่วนใหญ่จะในเรื่องของผจญภัย ส่วนอันนี้ก็จะใช้เรื่องของ ใช้อ่าคือการออกแบบแบรนด์ไม่จำเป็นต้องต้องใช้ภาพถ่ายเสมอไปนะ อาจจะใช้ภาพกราฟิก ใช้โทนสี นะครับยกตัวอย่างเช่นของ H H Space เนี่ยก็คือจะใช้สีหลักเป็นสีส้มนะจะเป็นส้มอ่อนส้มแก่ ประกอบด้วยลายการ์ตูนนะลายการ์ตูนนิดหน่อยก็แสดงสัญลักษณ์ของแบรนด์ได้ละนะก็จะทำให้คนรู้สึกว่าการทำสมาธิเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับ ก็จบหน่วยที่สี่ในเรื่องของการออกแบบแบรนด์เป็นเท่านี้ ก็เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดด้วยนะว่าออกแบบอย่างไรนะครับ ออกแบบแบรนด์อย่างไร ก็ต่อไปก็จะเป็นหน่วยที่ห้า